ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ก็จะมีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ โอเคไปดูกันนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ตัวละครท็อปสุดฮิตนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็จะมีตำนานเอโรนี่นะครับ และอีโวเอโรนี่ อีโวจินนี่และอื่นๆนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็มีร้านค้า 1 ชั่วโมงแห่งความสุขนะครับ ก็เป็นแพ็กการ์ดวัตถุดิบสุดฮิตที่กลับมาอีกครั้ง A 5 ชิ้นนะครับ 2.99 โอเค ไปดูกันนะครับว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ กิจกรรมตัวละครนะครับ นี่ครับ ก็จะมีตำนานเอโรนี่นะครับ อีโวเอโรนี่ อีโวจินนี่นะครับ แล้วก็อีโวสวีทมิเมียนะครับ แล้วก็เป็น ดาร์คเคที่นะครับ แล้วก็เป็น ไวอาชานะครับ แล้วก็ดาร์คไดออน และเพ่ยเพ่ยที่ถูกปลุกนะครับ และ เขา อาคาซัตนะครับ ให้หาอะไรบ้างครับ ก็หาสุนัขน่ารักนะครับ A นะครับ 2 ชิ้น แล้วก็แมวน่ารักนะครับ เป็น A เหมือนกันนะครับ 2 ชิ้นนะครับ รวมแล้วเป็น 4 ชิ้นก็นำแรกเป็น แมวน้ำน่ารักแบบ S นะครับ คาซัตนี่ใช้แบบ S 2 อันนะครับ เพ่ยๆก็ 2 อันนะครับ ดาร์กไลออนก็ 3 อันนะครับ ส่วนไวอาชาใช้ 4 อันนะครับ แล้วก็เป็นดาร์คเคที่ก็เป็น 4 อันนะครับ สวีทมิเมียนก็ 4 อันนะครับ ส่วนอีโวจินนี่นี่ก็ 4 นะครับ อีโวเอโรนี่นี่ ใช้ 5 อันนะครับ แล้วก็จะมี เงาอัญเชิญตำนานเอโรนี่ครับ อันนี้น่าจะเติมนะครับ นี่ก็เป็น อีเวนต์พิเศษนะครับ สะสม 7 ชิ้นก็ กระต่ายน่ารักนี่ก็ได้เป็นพันหินเพชรนะครับ นี่5ชิ้นก็ได้ 10 ตัวละครสุดฮิตนะครับ 3 ชิ้นก็ได้เป็นตัวสุ่มจี้ข้างหลังสุดฮิต S นะครับ แล้วก็เป็น ครบสะสมไปเรื่อยก็จะได้ลูกบาศก์เพชรนะครับ ส่วนการเล่นก็มีประมาณนี้ครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง ลายได้ 30 เพชรนะครับ ทัวริซึมก็ เป็นแพ็คคาร์สุดฮิตก็ที่กลับมาอีกครั้ง A นะครับ แล้วก็ triple 30 เพชรนะครับ ส่วนตัวผมอยากได้สวีทมิเมียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามหาสวีทมิเมียนกันนะครับ 4 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านค้าก่อนนะครับว่า ไอเทมจำกัด นี่ครับต้องเติมนะครับ 9.99 นะครับ แล้วก็จะมี costume การแลกเปลี่ยนอัญมณี costume นะครับ 19.99 นะครับ เงานี้เท่าไหร่ต้องดูราคาก่อนนะครับ349 บาท โอ้โห ขายเก่งจริงๆเลย GM ใครอยากได้ครับไปเติมเอานะครับ อุดหนุนเกมหน่อยนะครับ แต่ผมไม่เติมแน่นอนครับ แพ็กการ์ด การ์ดตัวละคร มาแบบไหน มาแบบ ก็มาแบบ Jackpot Festival นะครับ โอเคเดี๋ยวมาสุ่มกุญแจฟรีก่อนนะครับ มีจู75กุญแจนะครับ เมื่อกี้อยู่กลางเลยนะครับ S เป็นปลาหมึกน่ารักนะครับ ได้มา1ชิ้นนะครับ เป็นสุนัขน่ารักนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ ยังไงต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ถนนนะครับ หมดแล้วนะครับ ขอหมุนลูกบาศก์แป๊บนึงนะครับ โคตรเปลืองเลยนะครับ มาแบบ Jackpot Festival อย่างนี้ เมื่อกี้ได้สุนัขน่ารักมา2อันนะครับ แมวไม่ออกเลยนะครับ โอเค เราจะไปสุ่มให้ดูนะครับ ว่า 25,715 เพชรจะได้ไหม คลิปนี้ผมก็จะทำเป็นคลิปยาวเลยนะครับ โอเค เราไปสุ่มกันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปเลยครับ 50 เพชรแรก ได้ 50 เพชรนะครับ โอเค แมวออกมาแล้วนะครับ สุ่มกันยาวๆเลยนะครับ โอ้โห ได้เอสมา1อันแล้วนะครับ หาอีก3อันนะครับ ผมต้องการ อีโวสวีทมีเมียนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปจะ1,000เพชรแล้วนะครับ โอเค ได้แมวแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้มาอีก1อันนะครับ คลิปนี้สุ่มกันยาวๆเลยนะครับ ได้สุนัขน่ารักมานะครับ แมวนี่น่าจะออกยากอยู่นะครับ ขอเอสอีกอันได้ไหม โอเค ได้แมวนะครับ ได้หมานะครับ เพชรเยอะๆอย่างนี้สุ่มเพลินดีนะครับ ปลาหมึก แหลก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  หมานะครับ สุนัขครับ ไม่ใช่หมาครับ ต้องพูดให้สุภาพหน่อยนะครับ โอเค แมวนะครับ โอเค ไปดูกันนะครับว่า เราได้อะไรบ้างนะครับ แลกไปแล้วครับ 1ชิ้น แลกอีกนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา3ชิ้นแล้วนะครับ S ได้มา3ชิ้นนะครับ ไปครับ ไปสุ่มมันต่อครับ ขอหมดลูกบาศก์แป๊บหนึ่งนะครับ ดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เหลืออยู่ 3,000 นะครับ เศษนะครับ สุ่มมันต่อนะครับ ขอแค่อีกอย่างละ2นะครับ แมวกับสุนัขนะครับ โอเค สุนัขมาแล้วนะครับ โอเค สุนัขมาเลยครับ ตอนนี้ต้องการแมวอีก2ตัวนะครับ สุนัขมานะครับ ไม่อยากได้นะครับ อยากได้แมวนะครับ สุนัขมารัวๆเลยนะครับ โอ้โห โอเค แมวมา1ตัวนะครับ ต้องการอีกแค่1ตัวนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายก็ได้นะครับ เรามาทำการแลกแมวน้ำน่ารักเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ อีโวสวีทมีเมียนเรียบร้อยแล้วครับ แลกเลยครับ ก็โหรวมๆเกือบ 4,000 เหมือนกันนะครับ เกือบ 4,000 เพชรเหมือนกันนะครับ หมดไป แต่ก็ได้ตัวที่ต้องการนะครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ